สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย สมองสุบอนสุภูสุคนอยู่กับแม่นางตองอู ช่องตองอูลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่กีตา
สวัสดีจ้า
คุณแม่กีตาเฮ็ดหยังค่ะ
ข้าวสาก
เฮ็ดข้าวสากพี่น้อง
เกี่ยว
ประเพณีบุญข้าวสาก
มีดเฮาไว้ทางใด
อันนี้แม่นบ่เครื่องที่สิเตรียมสิเฮ็ดแม่นบ่
เอาขวดมานำ
ครับพี่น้อง มีหลายอย่างหลายแนวค่ะ
มันได้แล้ว
ผลละหลากรากไม้ ข้าวสาก เห็ดนึ่ง พริก ปลาร้า หน่อไม้ กอย ดักแด้ โอ้ หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องว่า การสิ้น เหลือแต่ดวงวิญญาณลอยล่อง
เจ้
าไว้ทางไหน
ตั้ง
แล้ว
ก็ห่อแบบใดบัดนี้ ห่อจั่งนั้นเต ใส่พ่อยกขึ้นเนาะ
ก็นี่เด็กก็ใส่ในนี่ จริงไว้สูบอ้างกันคักแท้
คือสิได้สูบยาซองแท้
ข่อยเจ้าสูบหมู่นั้น ข่อยสูบหมู่นั้น สว่าสิว่า
แต่ผัวอยู่บ้านก็ได้สูบยาเส้น อันนั้นปู่ย่าตายาย ปู่พ่อส้นแม่ส้น คือสิได้อันนั้นสูบอันนั้นนี่
สูบยาซองอีก
สูบยาซองแห่งสิจัก
หามันเท่านั้นยังไม่คัดไม่อันแม่ ไม่อันกินแก้วแม่
เป็นกอง
นั่นน่ะ
น้ำลายเหี่ยบ่ได้นาไทยมันเอา เด้อคำ อันนั้นก็สิกี้แก้วใส่แต่นั่น ป้า ได้กินฮอดแก้วเห็ดตะไคร้
แก้วมันเศร้า
โอ้ย เพิ่นเฮ็ดจังซี่เต
กินหลายอันใช่ไหมปี
ปีนี้ได้กินหลายกว่าคู่ปี แต่ว่าให้มาบอกเลข
ได้กินซุอย่าง
ได้กินทุกอย่าง เห็ดตะไคร้บ่เคยได้กินก็ได้กินนี่
ให้ได้เบิดหนี้เบิดสิน ให้ได้เฮ็ดบ้านเฮ็ดซองให้มันแล้วเนาะ
ย
<laughs> จากไปอะไรแม่
ต้อง
นับเบิ่งเพียง
ไม่ไหมสองไปกูสามยา
97
สี่พ่อส่วน
สี่พ่อส้นห้าแม่ส้น
ห้าแม่ส่วน หกแม่ตู้
เจ็ดละแปดได้หมดแล้ว พอ
ไล่หาให้มันครบคนได้ไหมเนาะ
เอามันก็บ่กินน้ำกันคือเก่าล่ะ
บอกว่านมุ่นนี่ ได้น้ำกันอยู่แต่ว่าก็ให้มันได้คนละตองครบ
กูปีบ่เฮ็ดหลายก็สิได้เฮ็ดปีนี้เฮ็ดหกตอง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก พอดีตัวหก
บอกกูไล่มุ่นดิ
โอ้ยข้อยจำบ่ได้หรอก ข้อยเอาซ้ำนี่ข้อยจำได้ซ้ำใดข้อยเอาซ้ำข้อยจำได้
เอิ้นให้ครบตัวเอิ้นให้ครบ
ถ้าเอิ้นชื่อว่ารู้เนาะไปฮอดพุ่นมันลืมหรอกจำได้แต่พ่อแต่แม่เม้ง
เขีย
แม่บุญแก้ม
นไว้ในแม่
แต่นี่ก็สิเก็บหกทรงต้อง นี่ซ้ำบ่
หาบกระต้ามาเอาตัวมืออื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย
ปล่อยตายไปมันไม่ได้กินซ้ำบ่
ว้ายสิกินก้อนบ่กะสัน
แทกมา
<laughs>
แทกส่วนนี้ไป68เซน
ได้ยินบ่ลุงนาย ค่อยตายไปค่อยจะได้กินบ่บูเอาเจ้ากินก้อนบ่กะสัน
ส่วนไหนครับ
ปกครองนำ
ส่วนนี้
บัตรประจำตัวประชาชนมาด้วย
แน่นอน
เฮ็ดนี่
นี่
ส่วนนี้แรงเด้อส่วนทั้งคน
ตามรายชื่อรับทุน ยากจนในวันที่ 27
68เออเส้นนั่นละ
นี่ มันมีชื่อแหละน้อง
มีผู้ใดเนี่ย
นี่น้อ
มีอีปู่อีป่าแล้วก็บักอม ไปบอกบักอมด้วยนะ
อี บ่ได้เลยติ
ได้เงินรับเงินวันนั้นเราคุณคิดตัว
เอาเขาแล้วมั้งขีดไว้
ว่า เงิน
อีเอได้บ่บัดนี้
บ่ได้
เดี๋ยวบ่ได้
เพราะว่าครูบ่
เมื่อไรใจ
โอ้ย สิจ่ายอยู่จังไหน
บ่มีเงินหน่อยจักบาท
แล้วครูก็ให้เงินค่านั่นน้ำหาร้อย
มาเข้าไป 38 เซน
ต้องเอาไม้กูเด้อเงิน
เออจ่ายไปยัง
กินปลาร้าโหยหวนคัก
จากนี้เข้าไปนี่
พอมีเงิน
โอ้ ยไม่อยากไปมาล้ำมาร้อยแต่เนาะ เสียงมาล้ำ
38
อิ๊
เอาไม่ได้ฉากนะ
ว
เห็ด
เอาขีดดู
อะตอมเดี๋ยวกูถามมัน
ไปมาล้ำ
บอกพี่น้องแน่บอกพี่น้องป้องปายแน่บอก FC แน่ อันเพิ่นเอิ้นบุญอีหยังเพิ่นเอิ้น
บุญเข้าสาก
บุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินติ
เอ๊ะ
เข้าตา
บ่ละเนาะบุญเข้าสาก
นี่ไม่ได้
บุญข้าวสากบุญข้าวประดับดินเฮ็ดแล้วแล้ว
เขารับดีที่แล้ว
โอ้
เขาให้แล้ว
อันนี้ประเพณีบุญข้าวสาก
นั่นก็คือให้ผีบ่มียากผี
เออ
ผู้เพิ่นตกอึดได้ยากตกทุกข์ได้ยากเจ้ากรรมนายเวรผู้
เอา เก้าบาทอีก
โอ้
ทำดินให้
โอ
อันนั้นคือเขาประดับดิน
้
เอาให้มันอีกจักบาทนึงนี้
อันนี้ อันนี้ก็ให้บรรพบุรุษให้พ่อให้แม่เอาผู้เพิ่นล้มเพิ่นตายไปก่อน
เออ
ก็ให้พ่อให้แม่เอิ้นชื่อเพิ่นได้มาอยากมากินได้กินทานหาเพิ่น
อันนี้เดี๋ยวนี่นั่นเป็นห่อนี่เฮ็ดอีหยังกันซั่น
อันนี้ก็ห่อแต่ละปองนี่ละเฮ็ดห่อข้าวสากกระจายน้ำต้นไม้
นั่นละห่อไป ไป
โอ้ยายน้ำต้นไม้แล้วก็ไปให้
เอิ้น เราก็ไปเอิ้นชื่อผู้ใดแน่ตัว แล้วอันเจียไปใหญ่
ได้มาผู้ใดเลยสิมาล่ำเสีย
ซ้ำมียนั่งหนูใหญ่มาเด้อไพรัตน์นี่ไม่กินข้าว
เป็นวันเด็กโตนาคมโน
จงมาเดียม
กัสสโปโคตโมอาริยเมไตโยรวนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบัง
หมอลำเด้อ จงมาคำมาเดียมหมอลำเด้
สาธุสาคุณบิดามารดาผู้อยู่เบื้องสูงเบื้องต่ำ
อ
ทุกเศร้าทำลูกขอไหว้วอนหา
วัดจากคุณมาเลย 159
คุณครูบาอาจารย์ทุกผู้ทุกท่านเทพผู้ปกปักรักษาเทวาอารักษ์เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซอง
ที่แรกผมเอาแล้วอันบ่เออบ่เอาตัวแรก เออดึงยาวเลย 159 แม่น
ลูกหลานล่ำบ่ถูกปองโปรดให้อโหสี
อืม
ขอมอบคุณงามความดีถวายแด่
โอ้แต่งแบบนี้
พ่อมเหสักพ่อรักเมืองพ่อปู่ผู้เฝ้าบ้านแปลงเมือง
แทงคำเขาคำน้ำยาอก คำหมากคำพูด
จังได้ว่าหากบ่ไป
ครบเบิดคุณตัวเนาะ
อืม
เกิดเครื่องหูก็ให้อภัยลูกหลาน
หลวงพ่อเพิ่นก็จับให้แล้วเพิ่นก็จะห่อเขาใหญ่
จังได้ขนานนามว่านี่หมอลำสวีวันดำเนิน
ห่อเขาน้อยเขาก็ไปหาให้ผีเป็นตัว หาให้พ่อแม่ผู้ล้มผู้ตายเป็นตัว
ขอสาน้อยส่งเสริมอังคณะคุณใช้กมาน้ำกัน
อืม
ฉะนั้นจังได้ว่าจังสี่สาธุสาธุสาธุคุณบิดา
ปลาแดกบักพริกเกีย กระท่านเพิ่นเอิ้นสิเอิ้นว่าพริกเขียเกียปลาร้าหรือ
อืม
อันนี้ก็สิจี้ปุ่นใส่ห่อเขาใหญ่
นี่ ปีนี้ได้ดีกว่าเก่าได้ปีนี้เพราะว่าอย่างดี
ฮะ เออกะจังสันหลันจะค่อยว่าเป็นกิน
โอ้ยปีนี้ได้ฮอดกินฮอดเห็ดตะไคร้
บรรพบุรุษได้กินฮอดเห็ดตะไคร้ปีนี้ พอตู้ทิ้งแล้วแห้งไปเก็บดีได้หัวโศกไง
อืม
ล่มนี่เกียบมันนี่เมียง่อยง่อยล่มอยู่นี่
ร่วมแล้วขี้ตะเลิบหินเด้อ
งานดี
มือนี่เดียวกับถุงยางนี่แล้วนี่ถุงยางอัน
ทุกอย่าง
นี่ บักแลมโบ้ ขันมันบักแลมโบ้ว่าติดคุกนี่มัน
ไปแล้ว
โอ้ห่อแก้มอันนั้นนิดนึงอันนั้น น้อยนึงไปแก้มกันไปเป็นห่อเป็นห่อ
มองนี่เนาะ แม่น ลงไปก็
สากคำเขา ม่วงว่าจะเห็น
อ่ะเฮิบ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 อิ๊ว
ยายพรเห็นบ่ล่ะ
เฮ็ดบุญข้าวสากพี่น้องบุญข้าวสาก
ไปเป็นถุงในป่า ยังได้บ่ได้
โอ้ห่อเป็นอันนี้ไปติ คือมีฮอดปลาเป็นโต
นี่เราใส่เป็นตัวอย่างดีนี่มันไว้ใส่เป็นตัว
ใส่เป็นโตเลยติ
เนี่ยมันทุกข์มันยากเราเป็นตัวง่ายๆไปโลด จังว่าจังได้ครบบ่ครบนี่มัน ยาย พุ่นก็ได้หรอกวะ ยายแต่ข้าวสาร
พวกกับปันกันเอาหมด
ครบก็ขึ้น เปิ้นกันเอา
ดิว เด้อ พ่อส้นสิงปูอันนั้นพ่อส้นสิงยาเมง นางพ่อส้นแม่ส้น ปู บุญมา
ปูบุญมานั่นตายปูมา
เออปู <laughs>
เออเอา
เออนายบุญนำศรีอุธรรม นางสมัย ปทุมชาติ
ที่ได้เป็นทุกคนหลา
นางเม้งจ้อยผู้เขียวเต
คุณจินดา
นายสีฮะ
คุณจินดา
คุณจันดาเตนางเม้งอันนั้นคุณจันดา นายสิงจ้อยผู้เขียว
เออ
อยากกินน้ำแล้วเต
อยากก็หลุดมือ
อยากกินน้ำแล้วหลุดมือแล้ว
ได้ฮอดเห็ดพุ่นแล้ว
ใส่ฮอดเห็ดไปเก็บเห็ดมาให้ พี่น้อง พวกจักว่าใส่อีหยังแน่ๆพวก ใส่ฮอดองุ่น ใส่ฮอดข้าวปุ้น ใส่ฮอดขนมจีน
โอ้ย
ปะ
ว่าจะกินคือเดี๋ยว อยากเลย
<laughs> อยากกินจังใดบุญน้องไสลาก็ได้มารับเอาเด้อ นายบุญนำศรีอุธรรมเอ้ย
เพิ่นไปเฮ็ดนี่เพิ่นก็สิได้รับเอื้อนตัวนี้คือบ่ได้
<laughs>
มันยังมักได้ดักแด้
เจ้ากรรมนายเวรปู่ย่าตายาย
โอ้โห ไปล้างเอาไว้ให้มานั่น เทให้มา วันได้อหย่างครบอยู่
โอ้ย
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 โอ้ยเสียงคือเสียงหัวเนาะ
ละมาคำเอ๋ยดวงวิญญาณลอยล่อง สังขารให้ลาโลก โชคบ่มีผีนำให้
ให้
อยู่บ้านบ่สร้างให้
ให้
แม่นสมบุญเดโน
น้อง
เด โน
โอ้ยโอ้ยน้อง
ได้ครบบ่ครบเลย
ละมาบัดนี้กาบุญวิญญาณเจ้ามาคอยเอาเขาหอ รอหาลูกและเต้าที่นำเขามาส่งบุญ เหลียวหาลูกพี่บุญจนว่าตัวอาราม ถามหมู่มานำกันว่าบ่เห็นลูกสาวเจ้า
โอ้โหอันนี้เป็นตะป่าหลุดออกเท่านี้
หรือลูกเข้าหัวเล่นกลางคืนบ่ฮู้
มันหลุดว่าบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ
กันขอ มาบ่คิดทำบุญคุณแก้วบ่เมตุน มื้อนี้เพิ่นทำบุญกระจนจนเบิดทุกคนทั่วท้องถิ่นเนื้อคำเดือ ทำบุญเข้าประดับดิน เดือนเก่ามาปีละครั้งแม่พาสร้างแต่เมื่อยัง ลูกแม่เอ๋ยเสียงของดังอยู่ตึงปัง เสียงของดังอยู่ตึงปังลูกไปนั่งอยู่ทางใดเด้นอ หมู่เพิ่นมานำกันแม่เพิ่นเห็นลูกหลานแล้ว ลูกแม่ขัดของจำเป็นที่ไหนน
ก็บ่ได้ฮอดดอกทวง
อที่ยังนอ
หลายก็ลืมเนาะ
<laughs> หลายอย่างหลายแนวเนาะ
โอ
บ่ได้ฮอ้ดของ
ยลูกที่บ่พอลืมแล้วแม่ผู้ตายคำเอ่ย
กับข้าวก็บ่ได้ ไปใหม่ก็ได้
หมู่เพิ่นยังอยู่หลายหลายหอบเอาสิ่งเอาของ ทั้งเงินทองของทางบาปยาพาปี แม่ยืนอิงอยู่เสาหัว ฟังเสียงหัวเพิ่นหาวซื้อเพิ่นหาวซื้อ
เป็นตาให้ที่หยังเด้อ คนเฮาบ่ได้กินก็ให้
แม่นี่ล่ะคอยถ่าลูกอยู่เบิดคืน
บ่ได้ มีคนหากิน
จนฮอดยามมื้อเช้าบ่เห็นเจ้ายังอ่อนใจ
ก็เป็นตาให้เด้
คำเอ่ย ลูกแม่ เอ๋ยแม่เคยสั่งลูกไว้เจ้ามาสั่งลืมหลงแท้หนู
ไป
เจ้าสำนึกบุญคุณพ่อแม่ตนถนอมเลี้ยง
อ้าว
ลูกสมัยลืมถิ่มประเพณีปีละเทือปีละเทือ
พี่น้องเอ้ย
เรียนนั่นก็หัวใส่นี่เข้าไป
เสียใจเด้แม่สิได้กลับคืน คอยคนทางลูกบ่ได้แม่ยืนให้บ่น้ำตาพังเอ่ย
อ่านแล้วกันมันได้ บ่ จำบ่ได้ นี่เห็นนี่
ออกวัดมาแม่ก็ได้แต่จ้องหมอบซองเลี้ยวหา ไปน้ำตาเลี้ยวมองซองอยู่แคมหลักไทย เสียใจหลายเด้เขานี้ แม่มาได้สิเมื่อเป่าละนอ โอ้ยมาผู้ยาปลาห่อเข่าเพียงฟันบ่ได้กินลูกเอ๋ย หมูก็ได้ลาซีนกองแต่พานว่าข้าว แม่นี่นะเศร้าออกมาเรียกเรียกประกันโค
จักได้ครบบ่ได้ครบ
เอาอีหยังมาให้
เพิ่มมาให้ใส่กับตา
อีหยัง
เพิ่ม
โอ้ย <laughs> เพิ่มมา
เสียใจเด้
มีหอดเพิ่ม
เป็นคน
ว้า
อ้าว
เป่าบ่มี
จะเปิดร้านกูให้อยู่นะ
ผู้ใดละให้
<laughs> ยายนางให้น้ำข้าวสาก
บอก
โยมมาบ้านมาเอิ้นแล้ว
กูก็ให้นะแม่
โยมมาบ้านมาเอิ้นแม่ยาย
หลายภาค
บ่ได้กินฮอดข้าวสากอันโยมมาบ้านมาเอิ้น
ว่าจะกูจะเปิดเส้นกูให้โอ้ยแม่ให้
ไป
ยายนาง
เจ้าเปิด
แต่ฉันน้ำตาจะแข็งไหลนำ
โอ้ยวิญญาณแม่ลูกไปอื่นคุณสามปีบ่มี
เขาเปิดว่า
แม่ที่ขายคนเกิดไทยหน้าตาบาง
มึงกินฮอดความตีนะ
ได้ยินบ่ แต่แรกว่าคิดฮอดพ่อกับแม่มึงตินาง
ขายทุกสิ่งให้ตามน้อง
มึงจะให้เฮ็ดหยังตายไปจักเส้นแล้วมึงว่า
แม่ที่อยู่สวรรค์
ตายไปจากเส้นแล้วก็ยังคิดฮอดแล้วเนาะติ
โอ้ สาม
เพิ่มว่าติ โอ้ย
มึงอยู่กับสีแดงคือเสือเย็นมันแสดง
เขา
โอ้ยลาตายไปที่เลยโผคุณสาม
ได้ให้นำ เป็นตาให้ดอกจักสิได้กินบ่ได้กินลูกกูบ่เฮ็ดให้กินก็สิบ่ได้กินเด้อ ว่าสิได้กินเด้อ
ลูกแม่เอ๋ยเฝ้าวิ่ง บิดหลังแล้วเขาโมประดับชีวิตเจ้าแล้ว ลูกบ่กินทานน้ำกวดปี
ขึ้นข่อย
ลา
ข่อยว่าตายแม่ข่อยก็ได้กิน
อดทนไปปีหน้าสิมาหาลูก
รถเดียว ลูกข่อยก็ได้กินรถแล้ว ข่อยว่าตาย
วิญญาณแม่ขอทำไว้
นะ
มึงเล่นปลาเกิดไม่กินเลย
วิญญาณแม่ขอ
จำซื้อบ่ได้แล้วบ่ได้เอิ้นจักเทื่อ
ทำบุญให้แม่เด้อ
จักซื้อนามสกุล
พอมึงไปสวน
เอิ้นจักเที่ย
นามสกุลหยัง
นะ
นามสกุลอีหยังล่ะบัดนี้
นามสกุลก็จะลืมแต่แล้วบัด
บ่ได้เอิ้นจักเที่ยแล้วเอิ้นแต่แม่สิแม่บุญจันทร์แม่เม็ง
โอ้ย
บ่เอิ้นอีหลีแต่มันจำบ่ได้มันไปฮอด
คิดบ่ได้จำบ่ได้เนาะ
นามสกุลนั่นกูลืมแต่ว่าชื่อกูบ่ลืม
พุ่นจำบ่ได้เลย จำบ่ได้เลยเหรอข่อย
จ้ะพี่น้องประเพณีบุญข้าวสาก
ตายไปแล้วจักสิเป็น จังไดเนาะตายไปแล้วก็ได้
ประเพณีบุญข้าวสากพี่น้องนี่ล่ะหลายอย่างหลายแนวเฮ็ดไป อันให้
พอมึงคือ
ปู่ย่าตายายพี่น้องป้องปายที่เพิ่นล่วงลับไป
น้อย ว่าไปเรื่อยเรื่อยน้อยเท้า
เอาแต่ได้แต่ผู้เลี้ยงนี่แหล้วผู้เอาออกมาบ่
แล้ว อืม
ได้นี่ฮอดจำบ่ได้เอาผู้เลี้ยง มันจำบ่ได้เด้
เอิ้นจะซื้อก็ได้ดอก
สังขารคนสลายสิ้น ดวงวิญญาณได้ลอยลง
พวกก็น่า
ใจญาติพี่น้องวงเสื้อ
เอา
เอากูว่าจริงบักนายที่จีบกับตากบักแจ้
โอ้ย นี่ยังส่งให้เนี่ยสนอก
โอ้ย
ยายนาง
นี่แล้ว
ยายนางคือให้
มีแต่เมียเขามึงนั่นล่ะ
เนี่ยโอ้ย
มันก็สิให้น้ำเมียเราตัว
ให้น้ำพอมันให้น้ำแม่มัน
ให้เฮ็ดหยังให้ก็บ่ขึ้นมานี่ไปเฮาไกลปานนั้นแล้ว
โอ้ยตาย
ข่อยยังให้เนาะ
ตายได้10เหล้าแล้วติ
ยงที่บ้านนั่นบ้านนอกเพิ่นได้จับแก่ปืน
ยังน้ำหาก็บ่เห็นนะครับปานนั้นดอก
ข่อยก็ยัง
แต่ชื่อก็ลบเลี้ยนไปแล้ว
ลงหม้อกันตาย
สิให้ตัวพอกันเนาะ
ตอนเป็นคนเพิ่นบ่ ได้ ที่สร้างก่อนโน ทำบุญ
ยายนางว่าสุอย่าเปิดไลน์ยายให้ว่าซั่นว่ามาบอกว่าอย่าเปิดว่าซั่น
เอา
แต่แม่สิให้
<laughs> นอนไห้อยู่เรือน
เอาตัวเจ้าสิให้เยอะ
ยังบ่ไทยทาง
บ่เบิ่งสารคดีเขาสิเฮ็ดหยังแม่นบ่
ได้โปรด
โอ้ย
ดินแม่ รอคอยเกือบลอยคง
ยิ้มทำเย็น
ถึงแสดงไกคือเด้ถือกระตาเราจะ
เลยลำ
เราก็เฮ็ดคืออีหลี
แล้ว10 ปีครั้ง นั่นแหละนะ
ได้เลี้ยวมาเสร็จดอก
มันแม่นความ นี่ได้ป่ะเพราะว่า ไปคบบ่ได้คบ
บักในกินเบิดสามจานในตาเพื่อแม่
ว่ากินได้
จ้ะ พอแล้วว่าแต่
กินข้าวกินเนี่ย
เอามาให้น้าในกินอีกลูก มันบ่เท่านี่ ขนาดว่าได้ใจน้ำตาลออกใหม่ๆ
เฮ็ดอันนั้นใหม่
เอาโอเคค่ะพี่น้อง คุณแม่กิตาเฮ็ดอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดห่อข้าวหมก เฮ็ดห่อข้าวสากเสร็จเรียบร้อยแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ แม่นางตองอูขอลาไปแล้วจ้า ขอให้พี่ให้น้องเอฟซีสุผู้สุคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง มั่งมีศรีสุข ร่ำรวยเงินทองค่ะ แม่นางตองอูขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
ได้ครบบ่ได้ครบ ญาติเราเฮ็ดใส่ ที่ได้ครบ